สนับสนุนโดย True Gigatech Tech Pro บริการจาก True Gigatech Fiber
สยบข่าวเลิกเงียบ โน้ต วิเศษแอบถ่ายภาพแพทริเซีย
ลูกแก้ว ศรีกานต์ อดีตเกิร์ลกรุ๊ปคลอดลูกชายคนแรกแล้ว
แจ็คสันหวังปล่อยซิงเกิลภาษาอังกฤษรับปีเสือ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Good Morning Inside มาแล้วนะคะ พร้อมกับพวกเราสองคนพระแพรนิวค่ะ
ใช่แล้วค่ะ สามารถติดตามพวกเราได้หลากหลายช่องทางเลยนะคะ
ถูกต้องแล้วนะคะ ข่าวแรกของเราก็ต้องบอกว่า เพราะว่าไม่มีรูปคู่หวานๆมานานนะคะ ก็เลยโดนคนเมาส์กันไปว่า
อืม
เอ๊ะ เขาแอบเลิกกันไปแล้วหรือเปล่า สำหรับคู่ของคุณโน้ต วิเศษ แล้วก็คุณแพทริเซียกูนั่นเองค่ะ ล่าสุดก็ข่าวเมาส์มีอันหงายเงิบไปเลย หลังจากที่คุณโน้ตเนี่ย
อืม
ปล่อยภาพสวีทๆออกมาให้เราได้เห็นกันค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยมีภาพคู่หวานๆลงด้วยกันมานานมากๆนะคะ ก็เลยถูกจับตามองว่าเป็นคู่รักที่เลิกกันแล้วแบบเงียบๆ สำหรับคู่ของนางเอกสาวหน้าหวาน แพทริเซียกู๊ดกับหวานใจนักธุรกิจสุดหล่อโน้ต วิเศษ รังสีสิงห์พิพัฒน์ค่ะ และก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือออกมาเป็นระยะๆอีกด้วย แต่ว่าล่าสุดค่ะเมาส์ก็ต้องเงิบหงายหลังกันไปเลยทีเดียว เพราะว่าใน ไอ จี ของคุณโน้ตเนี่ยได้มีการลงคลิปของสาวแพทริเซียกำลังนั่งดื่มเครื่องดื่มแบบชิลๆนะคะ ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก แล้วก็มีการแท็กไปถึงแพทริเซียแฟนสาวอีกด้วย ต้องบอกว่าภาพดังกล่าวก็เป็นการแอบถ่ายที่มีแต่กลิ่นอายความหวานละมุนออกมา แม้ว่าจะไม่มีรูปคู่นะคะ แต่ว่าความหวานก็ยังพุ่งปรี๊ดเหมือนเดิม บอกกันเลยว่าเห็นเงียบๆแบบนี้แต่ว่าภาพฟินๆเพียบจ้าคือไม่ได้ลงรูปก็ไม่ได้แปลว่าเขาเลิกกันไปแล้วเนาะ จริงๆเขาอาจจะแบบเออไม่ค่อยได้เจอกันในช่วงนี้โควิดด้วย
อืม ใช่นะคะ อ่ะ มากันที่คุณดัง พันกรบ้างนะคะ นักร้องที่ต้องบอกว่าโด่งดังมากๆในยุค เก้าสิบ นั่นเอง คือเป็นหนึ่งคนที่ถูกวิจารณ์ในคำที่รุนแรงค่อนข้างจะเยอะ แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยวางตัวได้ดีมาก
ค่ะ
แล้วก็มีการตอบกลับแบบฟาดนิ่มๆไปดูกันค่ะ ไม่ขอฟาดกลับหรือเหวี่ยงวีนใดๆเลยค่ะ สำหรับนักร้องขวัญใจยุค เก้าสิบ อย่างคุณดัง พันกร ก็มีชาวเน็ตนี่แหละไปวิจารณ์แรงถึงเรื่องต่างๆของชีวิตเขา แต่เจ้าตัวก็ตอบกลับด้วยถ้อย เอ่อ ถ้อยคำที่ต้องบอกว่าสุภาพจริงๆนะคะ อย่างล่าสุดเขาเองก็ได้มีการโพสต์ Tiktok มีการตอบคำถาม ตอนที่มีคนมาถามไว้ คอมเมนต์ไว้ บอกว่าเมื่อก่อนโคตรชอบเลยอะ ทำตาม ทำผมตามสมัยนั้น แต่พอรู้ว่า ว่าจากนายกลายเป็นนางก็ยุติเลย เลิกตามเลิกดูเลย เจ้าตัวก็เลยตอบกลับไปแบบสั้นๆว่าขอบคุณที่เคยติดตามกันครับ และอีกอันนึงก็บอกว่าเราไม่รู้จักเขาค่ะ อยากรู้ว่าเขาทำอาชีพอะไรเหรอคะ คุณดังเองก็ตอบไปว่าชื่อพันกรครับ อาชีพร้องเพลงครับ งานนี้แฟนๆก็เลยเข้ามากดไลค์ให้กับคำตอบของคุณดังกันเพียบเลยค่ะ อืม เอาจริงๆนะ แบบเป็นการตอบที่มีสติมากๆ แล้วก็ลอยตัวเหนือดราม่าไปเลยค่ะ
อืม ถูกต้องค่ะ มาแสดงความยินดีกับคุณแม่ป้ายแดงกันดีกว่านะคะ สำหรับอดีตเกิร์ลกรุ๊ปอย่างคุณลูกแก้วศรีกานต์ค่ะ ยินดีด้วยมากๆเลยค่ะ กับคุณแม่ป้ายแดงลูกแก้วศรีกานต์ค่ะ อดีตเกิร์ลกรุ๊ปวงซาวครีม กับสามีนักธุรกิจชาวพม่านะคะ อย่างคุณซีตู่ ที่ล่าสุดก็ได้กำเนิดลูกชายคนแรกณโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ตั้งชื่อให้เก๋ๆว่าน้องซีโอค่ะ หนักแรกคลอด สามจุดหนึ่งหก กิโลกรัม แข็งแรงสมบูรณ์ทุกประการ น่ารักน่าชังมากๆ งานนี้ทางครอบครัวทั้งสองฝ่ายก็ตื่นเต้นดีใจกันสุดๆค่ะ เพราะว่าน้องซีโอเป็นหลานชายคนแรกของฝั่งคุณพ่อซีตู แล้วก็เป็นหลานคนแรกของตระกูลสำหรับฝั่งครอบครัวของคุณลูกแก้วด้วย คุณแม่มือใหม่ก็เลยส่งรูปความน่ารักน่าชังของน้องซีโอมาฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคน น่าเสียดายมากๆนะคะ ที่ยังไม่มีรูปพ่อแม่ลูกเนื่องด้วยการเฝ้าระวังโควิดค่ะ น้องซีโอเนี่ยยังต้องอยู่สร้างภูมิคุ้มกันที่โรงพยาบาล แล้วก็ดื่มนมผงไปก่อนอีกหนึ่งวัน ส่วนคุณแม่ลูกแก้วออกจากโรงพยาบาล ปั๊มนมรอน้องซีโอที่บ้านแล้วจ้า ทาง trueinside นะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณลูกแก้วแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ เห็นกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆนะคะ ตอนนี้เป็นคุณแม่ป้ายแดงซะแล้ว ยินดีด้วยอีกครั้งค่ะ
อืม ใช่ค่ะ อ่ะ ใครกำลังโหยหาคอนเสิร์ตนะคะ ห่างหายมานานหลายปีเหลือเกิน รอบนี้กลับมาแล้ว และบอกว่าจัดใหญ่จัดเต็มแน่นอนสำหรับป๋าเต็ดค่ะ เลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะคะ สำหรับงานคอนเสิร์ตจนหลายคนก็ออกมาบ่น บอกว่าคิดถึงเหลือเกินสำหรับเทศกาลดนตรียกใหญ่นะคะ ล่าสุดป๋าเต็ดก็เป็นผู้จัดคอนเสิร์ต Music Festival ชื่อดัง ออกมาเปิดใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคอนเสิร์ตแรกในรอบ สอง ปีที่กำลังจะจัดขึ้น บอกว่ายิ่งใหญ่อลังการแน่นอน แล้วก็มาพร้อมกับมาตรการการดูแลความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด
อืม
ก่อนจะเผยถึงโพสต์ล่าสุดใน Facebook ที่เปิดขายบัตรคอนเสิร์ตจนหมดเกลี้ยงเลยค่ะ ซึ่งตรงกับวันที่พระราหูเนี่ยย้ายพอดี จึงถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีที่จะมีคอนเสิร์ตให้แฟนๆได้ติดตามกันยาวๆค่ะ
โครงการดังกล่าวนี้ในการขับเคลื่อน
เป็นวันที่เราขายบัตรนั่งเลนะครับเป็นเทศกาลดนตรีใหม่ ซึ่งขายแค่วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ แล้วปรากฏว่าพอถึงวันที่ สามสิบ เนี่ยมันก็หมดพอดีนะครับ แล้วเอ่อมันก็เป็นช่วงที่เขาบอกว่าราหู กำลังย้าย ผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันสอดคล้องกันพอดีว่าพอราหูย้ายปั๊บเราก็ขายบัตรหมดพอดีสงสัย ก็คงจะเป็นการเริ่มต้นการกลับมาจัดคอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่งถ้าตาม วันเกิดเนี่ยผมเกิดพุธกลางคืนเขาก็ว่าเป็นเป็นคน ราหูด้วยนะครับก็ถือได้ว่า ก็ถ้าแล้วก็เป็นราศีกรกฎด้วยนี่คืออยู่ในกลุ่มผู้คนที่ เอ่อใช้ไอเดียเหมือน เอ่อจะโชคดีนะฮะจากช่วงนี้เป็นต้นไป เพราะนี่คืองานแรกในรอบสองปีเลยนะครับของ จี เอ็ม เอ็ม Show ผมว่า เอ่อมันคงเป็นบรรยากาศคอนเสิร์ตริมทะเลแบบที่คุณไม่เคยเห็น หรือถ้าที่เคยเห็นก็จะไม่ใหญ่เท่าที่กับที่ Idea Fact กำลังจะทำขึ้นมานะครับแล้วก็ดูจากผลตอบรับก็แปลว่า เอ่อผู้คนคง คงอยากมาเจอกันแล้วครับ เราคงคิดถึงงานอีเวนต์กันเต็มทีนะหลังจากที่หายหน้าหายตากันไปนาน มาตรการในการจัดงานแล้วก็มาตรการสำหรับผู้คนที่จะเข้างานเนี่ยเราเราใช้ หลักเดียวกันกับที่ทางการเขาให้ใช้กันอยู่ตอนนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือทุกคนต้องได้รับวัคซีนอย่างน้อยสอง นะฮะ อย่างที่สองก็คือต้องมีผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือ เอ ที เค ก็ได้นะครับ ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเข้างาน ส่วนในงานเนี่ยก็จะแบ่งโซนนะฮะ เพื่อที่จะป้องกันให้ทุกคนสบายใจได้นะครับ โซนรับประทานอาหาร โซนรับประทานเครื่องดื่มนะฮะ ก็จะมีอยู่โซนหนึ่ง โซนดูคอนเสิร์ตก็จะอีกโซนหนึ่ง แล้วก็มีการเว้นระยะรักษา social distancing ในงานด้วยโอ้ปีนี้จริงๆเราจัดงานเยอะมากนะครับ มี festival ใหม่ๆ เอ่อ เป็นปีที่เรียกว่างานชุกมากครับ โดยเฉพาะช่วง สองสาม เดือนสุดท้ายของปีเนี่ย เกือบจะเรียกได้ว่าเรามีอีเวนต์กันทุก week เลยครับ
อื้อฮือ นิวเองนี่คิดถึงคอนเสิร์ตมากๆเลยนะคะ ก็รออยู่นะว่าจะจัดอะไรยังไงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอาจริงๆปกติจัดแบบภูเขาใช่ป่ะ ก็จะเป็นการแต่งตัวแบบนึง
อืม
แต่เนี่ยมาจัดริมทะเล อื้อฮือ ต้องแซ่บแน่นอนค่ะ
โอ้ยอยากเห็นบรรยากาศแล้วนะคะอะ
ค่ะ
นอกจากร่างกายจะโหยหาคอนเสิร์ตแล้วร่างกายก็ยังโหยหาหนุ่มแจ็คสันหวังด้วยนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ปล่อยให้เรารอนานแล้ว
อืม
ล่าสุดปล่อยเพลงซิงเกิลออกมาเป็นแบบภาษาอังกฤษนะคะ เห็นว่าโอ้โห ขึ้นไปทำแชมป์ iTunes ถึง สามสิบสอง ประเทศเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่ง member จากบอยแบนด์วง ก็อตเซเว่น ค่ะ ที่ก็ปังในทุกภาคส่วนจริงๆ สำหรับแจ็คสันหวังนะคะ ที่ล่าสุดปล่อยซิงเกิลเดี่ยวภาษาอังกฤษเพลงแรกรับปีเสืออย่างเพลง Blow ซึ่งก็เรียกได้ว่าเพลงนี้เนี่ยเหมือนพายุพัดโหมกระหน่ำกวาดเอาหัวใจสาวกแฟนเพลงที่เดิมก็มีอยู่มากๆอยู่แล้ว ให้เพิ่มยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ด้วยลุคแล้วก็ตัวเพลงที่แสนจะร้อนแรงในผลงานเพลงนี้นะคะ ขณะที่แฟนๆเนี่ยก็ขานรับอย่างร้อนแรงเช่นเดียวกัน ผ่านทาง แฮชแท็ก แจ็คสันหวัง Blow จนฮอตครองเทรนด์ Twitter ทั่วโลกค่ะ รวมทั้งเพลงนี้เนี่ยหลังจากปล่อยออกมาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ก็สามารถครองแชมป์ชาร์ต iTunes นะคะ ได้ถึง สามสิบสอง ประเทศทั่วโลกทันที ทั้งฝั่งตะวันตกแล้วก็เอเชีย รวมไปถึงในไทยเราด้วย ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ Blow นั้นยังเป็นซิงเกิลเดี่ยวเพลงแรกจากแจ็คสันหวังที่เปิดตัวอันดับหนึ่งบนชาร์ต iTunes ทั่วโลก ส่วนที่สหรัฐเองเพลงนี้ก็เปิดตัวเข้ามาในอันดับที่ สามสิบสี่ ค่ะ ด้วยกระแสตอบรับอย่างล้นหลามจากแฟนๆ และความสนใจจากสื่อโลกที่มีต่อผลงานเพลงล่าสุดนี้ จึงถือเป็นสัญญาณที่ดีมากสำหรับอัลบั้มเดี่ยวอย่าง Magic Man ที่แจ็คสันหวังเตรียมจะปล่อยตามมาภายในปีนี้ แฟนๆ ก็รอติดตามกันได้เลยค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสด ๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่น ๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ